อ่ะมาถึงช่วงนี้นะคะ นางฟ้าพาชิม
ชิม อ่ะเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันแห่งความรักนะคะ
ใช่
วันนี้พวกเรานะคะก็เลยมีเมนูขนมทำง่ายๆเผื่อคุณจะไปทำให้คนที่คุณรักทานนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่กันค่ะ
เผื่อใครอยากจะได้ไอเดียจากเราแล้วก็วันนี้ไปทำนะทำง่ายนิดเดียวค่ะ
ถูกต้องแล้วง่ายมาก
นะ
ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมก่อนเลยดีกว่า
ดีไปเลยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ส่วนผสมเมนูคุกกี้กุหลาบ Rose Thumbprint Cookies มีดังนี้ครับ เนย หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง ผงฟูครึ่งช้อนชา แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลสีแดง และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์ทาขนมปังกลีบกุหลาบครับ
อ๋อส่วนผสมก็มีแค่นี้เองง่ายนิดเดียว
ใช่แล
คุ้ณก็จะได้คุกกี้
ว
Rose Thumbprint คุกกี้นั่นเองเนาะ
ถูกต้องนะคะ
ผสมส่วนผสมแรกกันก่อนเลยดีกว่า ส่วนผสมหลักของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เอาเนยนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลเทเข้าไปแล้วคนให้เข้ากัน นั่นแหละอ่ะพอเทน้ำตาลทรายเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวใส่วานิลา
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มกลิ่นหอม ระหว่างนี้นานาก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วหลังจากนั้นพอเขาเข้ากันได้ดีแล้วเนี่ย เราก็จะตอกไข่หนึ่งฟองใส่เข้าไปเลยค่ะอานานาเคาะเคาะตรงที่อยู่ตรงกลางออกมาหน่อย อืม อ่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อ่า คนจนกว่าจะรู้สึกว่าน้ำตาลทรายไม่เป็นเกล็ดแล้ว
ใช่
นะคะ อ่า
นี่เริ่มเข้ากันแล้วนะ
ใช่อ่ะระหว่างที่นานาก็คนไปนะคะ ระหว่างที่นานาคนนะคะ ส่วนผสมหลักของเราเนี่ย คนกันไปเรื่อยๆเราจะมาร่อนแป้งดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจนสุดาจะเทแป้งลงมา นี่เลยนะคะ เทให้หมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นแป้งเอ่อก็เอาเกลือนะคะ ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่เข้ามาได้เลย เราจะร่อนให้มันเข้ากัน
ได้ค่ะ
นั่นแหละอ่าเราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ให้หมดเลยนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการร่อนแป้งนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะร่อนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นแบบเนื้อเดียวกัน เราก็เคาะไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
นี่
ของเรา อ่า
เรียบร้อยแล้วเหมือนกันอ่าโอเคนะคะ เราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักแป้งลงไปในนั้น แล้วเจนก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ
ต่อ นานาไหม อานานาช่วยกันค่ะ
ค่อยๆนะคะ
ค่ะ
อ่า
ทีละนิดนะคะ อย่าหยุดนะคะ
อ่าใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็นานาก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน นั่นแหละ นี่เห็นไหมมันเริ่มจับตัวเป็นก้อนละ
อืม
เราก็จะได้แป้งขนมคุกกี้ของเรา
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวจะตักแป้งที่เหลือลงไปนะคะ นี่ค่อยๆใส่ไป
อ่ะเจนค่ะ เจนอยากลองใช่ไหมอ่ะลองเลยค่ะ ได้ค่ะ
นี่เปลี่ยนมือหลายมือ
อ่า หลายมือนะคะ กว่าเราจะได้แป้งโดอันนี้นะคะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องตักข้างๆลงมานะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันแบบ อ่า นี่อ่ะ นี่ก็เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อ้ยแล้ว
มาแล ว
นี่ได้แล้ว
เราเก่งมากนะเนี่ย
อ่ะส่วนผสมของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมเนี่ยไปแช่เย็น
ค่ะ
สิบห้า นาที
โอเค
นะ อ่ะ ชุบ อ่ะ ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะได้แป้งคุกกี้ที่มันแข็งตัวเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะปั้นนะคะ มาทำคุกกี้
อ่าตื่นเต้นตื่นเต้น
อืมเดี๋ยวเราปั้นเลย เราก็จะใช้ช้อนเนี่ยนะคะ ตักหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ แล้วก็มาปั้นให้เป็นกลมๆนะคะ ปั้น ปั้นเลย นี่คือล้างมือแล้ว สะอาดแล้ว แล้วก็หมุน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 นะคะ ให้เป็นวงกลมนะคะ
อืม
พอได้แล้วปุ๊บ เราก็จะเอามาคลุกกับน้ำตาลแดง
น้ำตาล
เอาเทใส่นี้มันจะได้ง่ายๆ ให้ทั่วแบบนี้นะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะกดให้มันแบนๆนิดๆนี
นี่อ่ะ แล้วเจ่นทำให้เป็นบุ๋มบุ๋มปึ๊บ
กดตรงไปตรงกลางนะ ให้บุ๋มเพื่อที่จะใส่ผลิตภัณฑ์นะคะ ทาขนมปังกลีบกุหลาบเนี่ย หย่อนลงไปตรงกลางนะคะ นี้เราก็จะเอาผลิตภัณฑ์ทาขนมปังของเราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปตรงกลาง นี่หย่อนลงไปชุบแบบนี้
อืม สวยงาม
สวยงามนะ
สีสวยสวยอ่ะ
เนาะสีหวานแหววเหมาะกับวันวาเลนไทน์วันนี้
ใช่ ใช
ถูกต้
มากๆเ
่
องเพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทาขนมปังกลีบกุหลาบ
ลย ใช่
โอ้ยดีจัง
อุ้ยเนาะเหมาะกับวันแห่งความรักม
ใช
ใช่
าก
จริงๆแล้ว
อืมเอากลิ่นเหมือนกุหลาบเลย
ก็กลีบกุหลาบกุหลาบเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอยู่
ใช่
ใช
แล้วเนาะเออ่แล้วยิ่งได้กินคุกกี้กลีบกุหลาบเข้าไปนี่อื้อฮือ
แล้ว วันนี้ใครไปซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบไม่ทันก็เอาคุกกี้ให้เลยคุกกี้
ฝีมือคุณรัก โอ
ใช
กุหลาบเอ
่ใช้
อะ
่
อ
เดี๋ยวเราก็ตั้งเตาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็อบไป แปด นาทีนี
อืม่
อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ นานา
นี่ร้อยแปดสิบนะคะ
แปดนาทีพอ อ่ะ เราก็ปล่อยให้เขาอบไป แปด นาที
อืม
มีให้ชิมเลย
โอ๊
นี
ไอ้
่
ย
เฟรชนี่ไง
คุณแอนนี่เหนือชั้นจริงๆเนาะ
เหนือชั้นมิน่าสามีรักสามีหลงนะคุณแอนเนี่ยนะ
เป็นยังไง อืมค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราชิมชิมชิมกันเลยนะคะ
อ่ะอ่ะบิบิให้ชิม อ
ค่ะ
นี่
ื
นี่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 หอม
ม
อืม
ทำอืม
อร่อย
ทำง่ายด้วยนะ
อืม
อ่ะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะทำเหมือนเรานะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ทาขนมปังได้ที่ไหนคะคุณนานา
มาได้เลยนะคะ ที่ร้านดอยคำทุกสาขาหรือว่าจะเป็นร้านโครงการหลวงก็ได้เหมือนกันนะคะหรือจะไปที่ร้าน
อืม
Golden Place แล้วก็ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอยคำทั่วไปได้เลย
อ่
ใช
นะคะไป
่
า
หากันได้นะคะ รับรองอร่อยแน่นอน
ค่ะ
จริงๆอร่อยแล้วหอมมากเหมาะกับ
ใช่
อืม
วันแห่งความรัก
อบอวลไปด้วยกลิ่นกุหลาบ
จริง
ใช่แล้ว
หรือวันพิเศษพิเศษ
และนี่ก็คือเมนูคุกกี้กุหลาบ Rose Tampin Cookies